สิ่งนี้ที่ไปที่มาครับ
จริงๆมันเป็นละครซึ่งเป็นจริงๆเป็นละครที่ใหญ่มากเลยนะครับ เพราะว่า เอ่อ production ก็ใหญ่ นักแสดงก็เยอะมาก สี่สิบ กว่าชีวิต รวมทั้งเอ่อ set design เราก็ดีไซน์กันเยอะมากๆ เพื่อให้มันเป็นเหมือนกับเป็นอโยธยาที่เราไม่คุ้นเคย เพราะว่ามันไม่ใช่อโยธยาในความจริงนะครับนะครับ ก็เลยก็เลยต้องทำการบ้านกันหนักทุกคนทั้งทั้งทุกฝ่ายของทีม art ทีม production กำกับทีมนักแสดงนะครับ ครับ
อืมความพิเศษที่มันดูต้องเป็นสมมติขึ้นมามันเป็นยังไงบ้างทั้งเอฟเฟกต์ ซี จี อะไรอย่างนี้
ครับความพิเศษของมันก็คือความเป็นอโยธยา multiverse นี่แหละครับ ที่มันมันทำให้เราต้องคิด think big อะ think big ทุกอย่างเลย เรื่องนี้ทะเยอทะยานมากๆสำหรับตัวผมนะ เท่าที่ผมรู้สึกมาครับว่าเราต้องทำตัวให้มัน คิดให้มัน think big ไว้ๆเพื่อจะได้แบบว่าอลังอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าณเดชน์กัน
พี่แบร์
เป็นไงบ้าง
ครับก็
การร่วมงานกันครั้งแรก
ค่ะ
พี่แบร์พี่แบร์
สนุกครับสนุกได้ทำงานกับน้องพาย
สนุกมากค่ะ
พี่แบร์วันนี้
สนุกครับ
ไม่
ก็ก็เคเคมีก็เข้ากันดีครับแล้วก็แล้วก็
มาเยอะ อันเนี้ยเนาะ
เดี๋ยวเสกคาถาใส่เลยโผล่ย ไทยไทยอินไทยอิน ครับ
ก็สนุกมากเลยค่ะ รู้สึกว่าแบบเป็นการ ทำงานที่แบบพายได้เรียนรู้อะไรเยอะมาก ได้เรียนรู้แบบประสบการณ์จากการทำงานกับพี่แบร์แล้วก็นักแสดงทุกๆท่านด้วยค่ะ
ด้วยความที่เราสนิทกับพี่ณเดชน์มาเขาเป็นเหมือน ตัวตัวจริงเหมือนในละครไหมหรือว่ายังไงพอได้ร่วมงานแล้วรีวิว
ตอบไปดีนะพาย
ไม่คือคือพี่ณเดชน์เขาแบบว่าชิลมากเลยค่ะ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็แบบ professional มาก แล้วก็แบบทำงานเก่งมากอะเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆ แล้วก็แต่ถ้าในละครเนี่ยก็จะมีความแบบเข้มงวดขึ้นมาหน่อยด้วยตัวละคร แต่ว่าพอในโหมดน่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความน่ารักที่เหมือนกับตัวตัวพี่ณเดชน์เหมือนกัน
อย่างไม่เห็น teaser ระหว่างพระนางใครข้างรักมากกว่ากันครับ
พอกันเนอะ
พอกันพอกันใช่
อันนี้หมายถึงว่าตัวจริงหรือในเรื่อง
ในเรื่องในเรื่อง
เป็น inner ที่เราสามารถเอามาใช้เอาตัวจริงมาใช้ได้
มัน หรือว่ามันเอาตัวจริงเข้ามาได้เลย
ได้
ได
มัน้เอาตัวจริงเข้ามาก็ไม่ได้สิโอ้โห
เออ
แต่ว่าก็คือก็คือด้วยความที่ว่า ความยากของตัวละครสองตัวเนี้ยคือเมื่อไหร่ที่มันรักกันน่ะ มันจะเล่นรักกันได้ประมาณหนึ่ง ความรู้สึกข้างในมันมากกว่าสิ่งที่สามารถแสดงออกได้เพราะว่ามันมีข้อห้ามของของตัวพันแสงที่แบบว่าถ้ามีความรักเนี่ยจะตายอ่ะพูดง่ายๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะเจ็บปวดร้อนกระดูกแตกสลายอะไรเงี้ยทีเนี้ยต่างคนก็ต่างอยากที่จะแสดงความรักให้กันและกันแต่สุดท้ายมันทำมันทำไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยมันก็เป็นอีกอีกความท้าทายหนึ่ง
ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่เป็นแบบ challenge ที่ยิ่งใหญ่ของตัวละครว่าแล้วเราจะนำความรักของเราไปสู่จุดหมายได้ยังไงในเมื่อมีข้อแม้ที่มันถึงชีวิตเขาขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ อ ใช่ ใช่ อืม
อย่างพีเรียดว่าท้าทายแล้ว ซี จี อ่ะ
ซี จี สวยมากๆคือจะบอกว่าอย่างที่พี่คิงได้บอกไปตอนต้นนะครับ
ใช่
เรื่อง set design หรือว่าอะไรพวกฉากพวกอะไรพวกเนี้ยหรือองค์ประกอบทุกอย่างเนี่ยมันเป็นละครที่สวยใช้คำว่าเป็นละครที่สวยแล้วก็ปราณีตมากๆอะไรเงี้ยแม้กระทั่งหน้าตาของนักแสดงทุกคนเนี่ยเหงื่อสักเม็ดหนึ่งพี่คิงก็ไม่ยอม
ใช่
อะไรเงี้ยแบบ
สวยทุกเซตทุกฉาก
จะต้องซับ เออต้องสวยผม
ถ้า pose ตรงไหนคือสวยหมด
ใช่ต้องจะต้องสวยต้องหล่อต้องดูสวยงามอะไรเงี้ย
ใช่ จริงๆ
มาสามคนนี้เล่นเป็นไงบ้างคะ
มันมีบ้านบ้านมี
สามคนนี้เราเราเรา
ค่ะอ่ะพี่เฟรนไปก่อน
เลย
พูดดัง
ค่ะ
ก็เอ่อเป็นไต่ครับรับบทเป็นพี่ยงครับ แล้วก็เล่นกับน้องเฟรน
ครับผมเฟรนครับ รับบทเป็น รับบทเป็นมิ่งครับ
เอ้ย
รับบทเป็นมิ่งครับ
ก็สองคนจะอยู่เป็นทหารอ่าคู่มือของอ่าท่านขุนก็คือพี่แบร์นี่แหละ ก็จะอยู่ด้วยกันครับไปไหนไปกันตลอด โดยเฉพาะน้องมิ่ง น้องมิ่งเขาจะอารมณ์เด็กปั้นอ่าเป็นเป็นเด็กปั้น
ฟิลเป็น feel แบบว่ามือขวา
ประมาณนั้น
ของท่านขุนแล้วท่านขุนก็จะแบบคอยสอนคอยแบบพาไปนู่นไปนี่ไปนั่น
ว่าที่ไหนเป็นณเดชน์ก็คือต้องมีเฟรนแล้ว
ใช่
ใช่
ในทุกจักรวาล
จักรวาลภาพยนตร์ก็เป็นมีเฟรนด้วย
ใช่
อ่า
ก็ถ้าฝั่งพี่แบร์จะมีเฟรนเนี่ยฝั่งพี่พายก็จะมีนี่
ใช่ค่ะใช่ก็หนูรับบทเป็นลาออค่ะ ก็จะอยู่กับพี่วาหรือว่าพี่พายเนี่ยแหละค่ะตลอดก็จะเป็นบ่าวคอยอยู่คอยดูแลพี่พาย แต่ว่าถ้าไม่ได้อยู่กับพี่พายก็จะมาอยู่กับแก๊งทหารก็จะมีพี่มิ่งเนี่ยค่ะ แล้วก็มีพี่ไต่
สอนพี่พี่เขาสอนฟันดาบ
ใช่สอนฟันดาบด้วยค่ะ ก็ได้มีนิดหน่อยใช่ค่ะ
แก๊งนี้
รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่
ครับ
รุ่นใหญ่พี่วัน
ฮะ
ครับ
เป็นตัวตึงแห่งอโยธยาครับ ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างเข้มข้นมากๆ เพราะว่าผมด่าไม่ซ้ำฉากเลยครับผม ในเรื่องเนี่ยผมเปลี่ยนคำพูดในการด่าน้องในการด่าทาสเนี่ยค่อนข้างเยอะ ก็ตัดมาเป็นมีมให้ผมก็ได้นะครับ ยินดีมากๆเลยนะฮะ
จะมีเยอะ
มีมค่อนข้างเยอะ
ใช่ค่ะ
โดยปกติ โดยปกติบอลไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ
เฮ้ย
จริงๆ
ให้ตอบจริงๆไหมฮะอ่าถ้าตอบจริงๆคนดีฮะ
ครับ
ครับโอเคโอเค
แม่
ยากเลย
อ่าใช่ครับทำการบ้านเยอะแยะมากมายเลยครับ ผมเลยต้องหาคุณณเดชน์เป็นแบบอย่าง
ใช้
ความความคนดีความคนดี เพราะว่าในเรื่องผมไม่มีเลย ผมก็เลยอยากซึมซับจากคุณณเดชน์บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เขาทำให้ผมดูแย่มากเช่นกันครับ เพราะว่าหุ่นเขาดีเหลือเกินนะฮะในเรื่องนี้ อยากให้ไปดูซิกแพคของเขานะครับแน่นมากเลยฮะ
พี่ต้องมียังไงบ้าง
อะไร
มีบอลยังไงเพราะว่าเขา
โอ้ยบทบทนี้ก็เป็นบทเอ่อตัวละครลับอีกตัวเลยนะครับ ที่ตอนจบเขาจะมา
เฮ้ย
บอกไม่ได้
คือตอนตอนจบเขาจะมาแล้วไง
เกือบแล้ว
Multiverse เนี่ย multiverse
ส่วนผมครับรับบทเป็นอ้นครับ เป็นบ่าวในเรือนของท่านหมื่นแล้วก็แม่นายชวลาครับผมก็จะไปทางฝั่งปกป้องแม่นายของเรา จากเอ่อพระบาท แส้ไม้เท้า หวายของท่านหมื่นครับผมก็จะเป็นเป็นตัวรับครับผม อะไรมาก็จะรับแทนนายหมด แล้วก็ด้วยความสนิทสนมโตมาด้วยกันกับแม่นาย ก็จะมีความแบบเอ๊ะตามหาหัวใจตัวเองว่าเรารู้สึกไงกับแม่นาย แล้วก็ไปมีผลกับท่านขุนว่าแบบเฮ้ยเป็นบ่าวมาทำอะไรวะอย่างเงี้ยเออก็มีความแบบ ฟาดฟันด้วยเคมีบางอย่างกันอยู่สามคนครับผม
ครับ สำหรับผมเล่นเป็นหลวงประวรพัฒน์นะครับ
ดี
คนดี
คนดี
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีความดีอันนี้ก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรขาประจำนะครับประจำฝ่ายร้ายนะครับ ก็มาประจำตำแหน่งเรียบร้อย ในเรื่องนี้ก็จะอยู่คนละเส้นกับน้องๆนะครับ แต่จะมาปะทะเพกว่าหลวงบวรพัฒน์เนี่ยมีมีและมีเชื้อสายจากเจ้าทางเหนืออะไรเงี้ยแต่พอมารับราชการในอโยธยา Multiverse เนี่ยก็จะมีความไว้ใจใฝ่สูงนะครับ อยากจะครอบครองบ้านเมืองนะครับด้วยความที่เพกก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นแบบคนดี ซึ่งจะดูแลบ้านเมืองรักชาติบ้านเมืองเนี่ยก็จะปะทะกันตรงนี้บ่อยครับผม
พี่คิงฝาก
พี่คิงฝาก
Multiverse นี้ มั่นใจยังไง
Multiverse นี้นะครับครบรสครับสนุกกลมกล่อมครับทั้งเรื่องของความรัก ความรักชาติบ้านเมือง ความรักของพันแสงกับชวลานะครับแล้วก็ความรักของครอบครัว เช่นอย่างชวลาเขาก็จะดูแลทาสในเรือนของเขาอย่างดีจนเหมือนเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับครบรสครับกลมกล่อมและก็สนุกมากครับ on air สิบเก้ามิถุนาครับขอโทษครับ ช่วยสิบเก้ามิถุนาครับวันพฤหัสวันเดียวก่อนนะครับครับ ครับขอบคุณนะครั
บขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ